นี่ก็คือปั่นหลอด
เถาวัลย์
กว่าจะได้เพราะว่าต้องใช้อุณหภูมิ
อันนี้ฟิกเรียบร้อย
อันนี้ก็คือสีครามครับ เอานึกว่ามันตายแล้วอยู่ในนี้ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาที่ Cotton Village ค่ะ มาดูวิธีการผลิตผ้าฝ้ายกันนะคะ กว่าจะมาเป็นผ้าฝ้ายสักผืนหนึ่งต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ ลืมบอกไปนะคะ Cotton Village อยู่ในอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เดี๋ยวเขาทำยังไงกันบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลย อ๋อ อันนี้ฝ้ายครับ
อันนี้ไฟเดี๋ยวเก็บมันเลยนะ
เก็บมาไม่ไฟมาดึงแบบนี้
ดึงออก
แล้วนี่อะไรคะ
เม็ด
อ๋อเม็ดมันใช่ไหม
เมล็ดมันอะ
อ๋อ ดึงเมล็ดออก อันนู้นดึงยัง
ยัง
อ๋อ อันนี้ก็คือดึงเมล็ดออก อันนี้ก็คือสภาพตอนที่มันยังไม่ได้ดึงออกเนาะ
ใช่ตอนเก็บมา
เก็บมาใหม่ๆก็คือจะหน้าตาแบบนี้ แล้วก็เอามาดึงเอาส่วนเมล็ดออก ก็จะได้หน้าตาแบบนี้
อันนี้ดึงเสร็จแล้ว
แบบนี้เสร็จนี้เขาเอาไปไหนต่อจ๊ะ
เอาไปดีดครับ
อ๋ออันนี้เป็นไฟมีเมล็ดอยู่ข้างใน
นำไปดีด เมื่อนำไปดีดแล้วก็จะไปล้อแล้วค่อยมาเข็นเป็นเส้น
หลายขั้นตอนกันเนาะ
กว่าจะได้หลายขั้นตอน
กว่าจะเป็นเส้นได้ก็ ผ่าน 2-3 ขั้นตอน
นี่เป็นเนื้อ
อันนี้ก็คือนานๆไปมันจะเหมือนจะขึ้นราเนาะ
ใช่ครับขึ้นล่าแล้วก็ขัดแล้วก็ทาสีใหม่
อ๋อ ก็ต้องทำใหม่ อันนี้เขาเรียกอุปกรณ์อะไรจ๊ะ
นี่ก็เรียกฟืมครับ
อะไรนะ
ฟืมครับฟืม
ฟืม
ใช่ครับฟืมก็จะมีจาง
ฟืม
ที่เขา
นี่มีบอกไว้ว่าอะไรนี่
อ๋อเหรอ อ๋อ ฟืม ฟืม
ครับฟืมอันนี้เขียนป้าย
เข็นฝ้ายเขาบอกว่า
นี่เราตัวจริง
เอาการเอาหลอดฝ้ายที่ล้อเสร็จ นี่เข็นฝ้ายครับ เข็นฝ้าย มีอุปกรณ์เข็นฝ้าย
ดีไฟ
มีล้อฝ้าย อันนี้อะไร
อันนี้ดีไฟ
ดีด อ๋อ
เป็นขั้นเป็นขั้น
ดีดฝ้าย ให้ฝ้ายมันฟู อิ่วฝ้ายเลย
ดีไฟก็
อันนี้ดีดฝ้าย
มัน นี้ออกมานะ ให้แบนๆใช่ไหม
แยกเมล็ดฝ้าย
อ๋อเนี่ย
อิ่วฝ้ายคือแยกเมล็ดฝ้าย นี่ อันนี้คืออิ่วฝ้าย
เนี่ยเป็นแมทเดี๋ยวเลยนี่ เป็นแมทเป็นไงมา
เป็นเม็ดแล้วก็เขามาเข้าอันนี้
เริ่มมาดี แยกแมท
แยกเม็ดออกจาก อันนี้เป็นเครื่องแยกเม็ดออกจากตัวฝ้ายตอนที่ฝ้ายเก็บมาใหม่ๆ ก็จะหน้าตาแบบนี้ อ๋อ อันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรครับ ยังมีเม็ดอยู่ อันนี้รอเอาเมล็ดออก
อันนี้อยู่ที่แล้วอ่ะ
แล้วนี่เม็ดมีนี่
อ๋อตัวนี้ยังเป็นแมทอยู่เลยตั้งแต่
อ๋อ อันนี้เป็นเม็ดอยู่เลย ย้อมเปลือกอะไรนะคะ
เปลือกตีนนกค่ะ
ตีนนก
ใช่ค่ะ
มันย้อมแล้วได้สีเหลืองเหรอ
ใช่ค่ะ
เปลือกตีนนก
นกค่ะ
อ๋อ เปลือกตีนนกได้สีเหลือง
สีเหลืองก็จะมีเปลือกไม้หลายชนิดค่ะ
อ๋อตัว
ที่จะให้เป็นสีเหลือง อย่างเช่นใบสมอใบสมอก็ให้เป็นสีเหลืองเหมือนกัน
อ๋อ ก็คือที่ได้สีเหลืองก็มีหลายชนิด แล้วแต่เราจะเลือกมาใช้ใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็ ส่วนมากสี เหลือง มันต้องเข้ากับสีที่ mordant ด้วยค่ะ สีที่ fix กับสี
ฟิก
fix กับ
ผ้าให้มันอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะเหมือนสี อ่าตีนกอย่างนี้ ก็จะล็อกด้วยสารส้ม
ต้องล็อกให้มันติดสี
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ถ้าอยู่
มันให้
เดียวๆของมันมันก็จะล็อกมันไม่ล็อกนะมันไม่อยู่นะ
ส่วนมากจะไม่ล็อกค่ะจะไม่ล็อกสี
เอาสารส้มมา
สีเหลืองมันให้เยอะมากค่ะ เหมือนกับ ใบขี้เหล็กอย่างนี้
อ่า
แต่พอเอามาย้อมมันไม่ล็อกมันไม่เข้ากับสารส้มมันไม่เข้ากับปูนอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน
ไม่ล็อก พออยู่ในผ้าแล้วก็
ตีนนกครับ
เหลือ
ต้มนานไหมเนี่ย
นานค่ะ
ดูน้ำแล้วต้ม
เอาเปลือกมันมาเนาะ
ใช่ค่ะเปลือก
เอาเปลือกมาทำเอามาทำยังไงก่อน
สดๆเลย เอามาแล้วก็เอามา
สับ
สับ
เหลือ
อ๋อ เปลือก
สับเป็นชิ้นเล็กๆค่ะแล้วก็ต้มเลย
เล็กไว้ต้มไม่ต้มง่าย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็เคี่ยวจนน้ำดำแบบนี้
ตีนนกนี้ต้นหน้าตาเป็นไงนะ
ใบมันจะเหมือนใบ ใบจะเป็นเหมือน มันเป็นกลางๆออกอะค่ะ
อ๋อเดี๋ยว
อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน มันเป็นต้นใหญ่
ก็คือเอาเปลือกมันมาสับแล้วก็เอามาต้ม
ๆค่ะ
แล้วก็เอาน้ำมันมา ย้อมกับตัวนี้เนาะแต่เวลา
ใช่
ต้องฟิกก่อนฟิก
ตัวเวลาฟิกก็แล้วแต่ว่าถ้าเกิดตัวนี้ก็เหมือนก็จะฟิกกับสารส้มแต่ตัวอื่นก็แล้วแต่เนาะ
ใช่ค่ะบางต้นไม้บางชนิดก็ฟิกกับปูน
แล้ว
เออแล้วแต่
ขาวค่ะ
แล้วแต่
เหมือนอันนี้ถ้าเอาไปฟิกกับปูนขาวก็ไม่ติดเลย
ไม่ติด
เออ
ค่ะ
แล้วแต่ชนิดของสมุนไพรนะ
เออแล้ว
<laughs>
ใช่ค่ะ
แต่ว่าสีมาจากตัวไหน
ค่ะ
อืมแล้ววันนี้แช่นานไหม
นานเหมือนกันค่ะ
อืม
นานประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ต้องน้ำต้องร้อนด้วยค่ะ
อ๋อน้ำต้องร้อนแช่ประมาณครึ่งชั่วโมง
ต้องเดือดแบบ
ต้องใส่ต้องใส่หลายรอบไหม
90 องศา
ต้องจุ่มหลายรอบไหม
แล้วแต่ชอบสีถ้าชอบเข้มก็ซ้ำไปซ้ำมา
อ๋อว่าจะเอาเหลืองขนาดไหนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อตัวสีก็เลย
ซ้ำไปซ้ำมาลงสารส้มมาลงสีลงสารส้มมาลงสีซ้ำไปซ้ำมา
อืม อืม
ไม่ใช้เคมีเลยนะ
ไม่ใช่เคมี แต่ใช้ไอตัวล็อก
ใช้สมุนไพรเอาแล้วก็ล็อก
สองชนิดปูนกับสารส้ม
อ่าอ่า ก็คือมันก็เหมือนกับเป็นธรรมชาติเนาะ
ค่ะ
ธรรมชาติธรรมชาติ
อืม อันนี้ก็คือได้สีเหลืองครับจะเอาเหลืองมากเหลืองน้อยก็แล้วแต่ถ้าต้องการเหลืองเยอะก็ซ้ำหลายครั้งหน่อย
ใช่ค่ะซ้ำไปซ้ำ
ซ้ำไปซ้ำมา กว่าจะได้เนาะ
ค่ะ
โอ้กว่าจะได้ไม่ใช่ง่ายเลย
ต้องทนร้อนร้อนร้อนก็ร้อนร้อนแบบ
อันนี้สีน้ำเงิน
80-90 องศา
นะ80-90 องศาร้อน
ค่ะ
โอ้90 องศานี่ชงกาแฟ
นะ
ใช่ค่ะนี่ค่ะ
ในเซเว่นเลยนะ
เดือดเดือดเดือดเลย
แบบเดือดๆเลย
92ถ้าเดือดร้อนๆนะ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่เดือดก็92 นะในเซเว่น
ถ้าไม่ร้อน สีก็ไม่กินไม่จับไม่ติด
ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าไม่ร้อนสีมันก็ไม่อยู่เนาะ
ใช่
อันนี้ fix โดยใช้ตัวสารส้ม
อยู่ในนี้
สารส้มใช่ไหม
น้ำส้ม
อ๋อ fix โดยสารส้ม
อยู่นี่ต้องเก็บบ้างกันเนี่ย
อันนี้ก็คือสีครามครับ ใส่สารตัว fix ของเขาพร้อมย้อมแล้วครับ กว่าจะได้ผ้าสักชิ้นหนึ่งนานมาก
หลายขั้นตอนหลาย
หลายขั้นตอนมาก
ใช่ค่ะต้องเลี้ยงเขาไว้ตลอด
ใช่ไหม
ถ้าเป็นขามต้องเลี้ยงเขาให้อาหารเขาย้อมเสร็จก็ให้อาหาร
อ๋อไม่ให้มันเสียใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ถ้าไม่เลี้ยงเขาไว้เขาก็ตายไม่ติดผ้าเลย
ไม่ติดเลยนะ
ใช่ค่ะ
หมายถึงในนี้นะ
ใช่ค่ะ
ฮะเลี้ยงยังไงอะ
มันมีชีวิตเลย
เลี้ยงก็คือให้น้ำตาลให้มะขามเปียกให้ปูนขาว
ต้องให้อยู่เรื่อยๆเป็นช่วงๆเนาะ
อันนี้คืออาหารของเขา
เอานึกว่ามันตายแล้วอยู่ในนี้
ไม่
<laughs> อันนี้ก็คือเขามีชีวิต
อ๋ออันนี้ก็คือตัวครามยังมีชีวิตอยู่ระหว่างที่ทำงานเราก็ต้องให้อาหารมัน
ใช่ ใช่ค่ะ
เหรอ
อันนี้ก็คือนี่ค่ะถ้าเขาเป็นสีแบบนี้
ใช่ครับ ถ้าปล่อยมันไม่ติดเลยนะ
นี่ค่ะ สีแบบนี้ก็คือเขายังมีชีวิตอยู่
อืม อ๋อ
นี่ค่ะสังเกตดูฟอง
ฟองนี่มันยังมี
อืม
ฟอง
ชีวิตอยู่นะเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันทำงานตอนที่มีชีวิตอยู่นะ
แต่ถ้าเกิดปล่อยไม่ให้อาหารมันก็ไม่ติด
เป็น
ไม่อาหารมันก็จะเน่าไหม
ใช่ค่ะ
เน่าไม่ติด
เน่าเหม็นเลย
อ๋อ เหม็นเลยใช่ไหมให้อะไรนะน้ำตาล
มะขามเปียก
นะครับ
มะขามเปียกปูนขาวเหมือนจะกินอะไรสักอย่างเลยนะ
ปูนขาว ต้องให้แบบเท่าๆกันให้ balance กัน
สม่ำเสมอด้วยนะ
ต้องให้สม่ำเสมอ
ใช่ ถ้า
เยอะเกินเข้าไปไม่ได้
อันไหน ถ้ามีวัตถุดิบที่แบบ อัน เยอะ
อืม
น้อยอย่างนี้เขาก็ตายเหมือนกัน
ไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อตัว
ต้องให้ได้ส่วนผสม
สม่ำเสมอค่ะ
อืมต้องให้สมดุลของเขานะ
อืม
ถ้าปูนเยอะฉันก็ตาย
ปูนเยอะจนเขา
มะขามเยอะฉันก็ตาย
โอ้
อ๋อ
น้ำตาลเยอะฉันก็ตายอย่างนี้ค่ะต้องแบบส่วนผสมให้เข้าๆค่ะ
อืม โอ้ยากไม่ง่ายเหมือนกันเนาะ
ไม่ง่ายไม่ง่าย
ต้องตวงแบบละเอียด
อืม
เขาก็จะอยู่กับเราได้นาน
อืม
แล้วถังขนาดนี้นี่ย้อมได้เยอะไหม
ไม่เยอะค่ะได้เสื้อประมาณ5
นะ
ตัว
โอ้โห
ฮะ ถังขนาดนี้ครับถังขนาดนี้กี่ลิตรเนี่ย
ว่าทำไมล่ะ ต้อง ไม่ถึง100 ลิตรนะ
ไม่ตึงไม่ตึง ถังขนาดนี้ครับย้อมเสื้อได้แค่5 ตัวนะ
ค่ะ
ไม่ต้องสงสัยหรอกว่าทำไมมันถึงมีราคา
น่าจะ 50-60 ลิตรเนาะประมาณนี้60
ค่ะ
ลิตร
นี่ กว่าจะทำได้นะต้องเลี้ยงมันด้วยนะ
โอ้ต้องยาก
ต้องเลี้ยงต้องไหว้ครู
อืม
อืม ทำยากเหมือนกัน
ตั้งนี่เลยนะตั้งบูชาเลยเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่ต้องมีเครื่องบูชาครูด้วยเนี่ย
ฮะ
อ้าวครูมัดย้อมไหม
นี่ ทำครามเราต้องมีเครื่อง
อันนี้สำหรับข่าว
นี่ครามต้องมีบูชาครูด้วยนะคะไม่ใช่ว่าจะทำง่าย
มีทุกที่เลยนะทุกที่เลย
แต่เปลือกไม้ก็ย้อมธรรมดา
ครู
ๆอ๋อถ้าเปลือกไม้ย้อมธรรมดาแต่ถ้าครามก็ต้องบูชาครูด้วยเพราะว่าตอนที่เขาใช้งานมันอยู่มันยังมีชีวิตอยู่นะต้องให้อาหารอยู่ด้วย
ถ้าเป็นข่าว
อันนี้ก็คือที่ครามเขาย้อมเสร็จแล้วนะคะกว่าจะย้อมได้ต้องเลี้ยงด้วยนะครับมีที่บูชาด้วย เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าก็ต้องบูชาด้วย ลายออกมาสวยเลยลายออกมาสวยเลย
อันนี้สวยนะ
แต่ถ้าเป็นเปลือก หม้อโบราณจะ
ถ้า ก็คือการย้อมครามก็มีสองแบบย้อมเย็นแล้วก็ย้อมร้อนแต่ว่าที่ทำนี่ก็คือย้อมเย็นเพราะว่าย้อมตอนมีชีวิต
ค่ะ ย้อมเย็นย้อมเย็นจะอยู่ได้นาน ค่ะ
ย้อมเย็นมันจะทนกว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะประมาณ7-8 เดือนแต่ต้องเติมอาหารให้เขาเลี้ยงเรื่อย
อ๋อหมายถึงว่าสามารถใช้อยู่ต่อได้นาน
ๆใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าทำครั้งเดียวจบ
ถ้าเป็นหม้อสมัยใหม่ทำครั้งเดียวจบเลย
อ๋อแต่อันนี้ก็คือต่อได้เรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
จนกว่าน้ำมันจะไม่ได้แล้วใช่ไหมมันเหมือนเชื้อเนาะ
มันเหมือนเชื้อเนาะเหมือนเชื้อได้เลยนะ
เหมือนเชื้อจุลินทรีย์
อ๋อเหมือนเชื้อจุลินทรีย์ให้อาหารไปเลี้ยงไปใช้ไป
ใช่
แล้ว
แต่ถ้า
อ๋อ
ก็เติมถ้าแห้งแล้วก็เติมน้ำเติมแล้วเป็นหัวเชื้อได้เลย
ปล่อย ใช่ค่ะ ค่ะ
เป็นหัว
อันนี้ถ้าเกิดว่าน้ำมันน้อยลงแล้วทำยังไง
ต้องเติมค่ะ
เติมน้ำลงไปเรื่อย
เติมน้ำให้อาหารเขาอยู่อย่างนั้นค่ะ
อ๋อเติมน้ำให้อาหาร
แล้วก็สังเกตดูฟอง
คล้ายๆจุลินทรีย์เลยเนาะ
เออ
สังเกตดูฟองว่าเขาเหมือนเขา
คล้าย
หมดอายุไขไปเองอะค่ะ เราอยู่ในจุดนี้เราก็รู้อะค่ะว่าเขา
อ่าจ้ะ
ใช้ประสบการณ์นะ
จ้ะอ๋อโอเคก็คือเหมือนกับว่าเลี้ยงไปเลี้ยงไปใช้งานไปเลี้ยงไปใช้งานไปจนแก่ตายไปเองไงประมาณนั้นนะ
เหมือนหมดสภาพ
หมดสภาพแล้วก็คือฉันหมดแล้วอย่างนี้แต่ว่าคือเลี้ยงไม่ได้แล้วอย่างนี้นะถึงจะเปลี่ยนอ๋อเพิ่งรู้นะเนี่ย
ค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะถ้าเป็นถาม
อ๋อจ้ะ
ธรรมดา
ถ้าเป็นเปลือกไม้ก็จะร้อนหน่อย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าต้องใช้อุณหภูมิ อืม ต้นทุนสูงเหมือนกันนะ
สูง
ใช้แก๊สใช่นี่ ต้นทุนในการผลิตสูง อันนี้เขาเรียกว่าทำอะไรคะ
ปั่นดอด
ปั่นหลอด
จ้ะ ปั่นดอดเตรียมสิทอ
อ๋อ อ๋อนี่ก็คือปั่นหลอดเตรียมที่จะทอ
ใส่หลอด ใส่หลอด
ใส่ดอด อันนี้ดอดก็ได้มาจากเครือไส้ตัน หรือว่าเถาวัลย์ เพิ่นเอิ้นว่าเถาวัลย์
อ๋อใช้เถาวัลย์
ต้นเถาวัลย์ เครือเถาวัลย์
เครือเถาวัลย์
จ้ะ
อ๋อ
อันนี้ไข่เขาปลูกไหน
ฝ้ายปลูกริมโขงจ้า
อ๋อ นี่คือฝ้ายของริมโขงเลย
โซนไหน
โซน จะมีบ้านดงนา แล้วก็
ก็มาส่งนี่
ค่ะแล้วก็
กว่าจะได้สักผืนเนาะ
ค่ะ
หลังจากที่เขาผลิตเสร็จแล้วนะคะ ตรงผ้าฝ้ายที่เขาทำเสร็จเขาก็จะมาขายตรงนี้ค่ะ อยู่ใกล้ๆกัน ชื่อว่าเศรษฐปุระค่ะ เข้าไปดูในร้านกันเลยนะคะ ว่าเขามีขายอะไรกันบ้าง อันนี้ก็เป็นม้วนได้นะคะ อันนี้ก็เป็นพวกเสื้อผ้าที่เขา ทำเรียบร้อยแล้วนะคะ กว่าจะได้สักผืนนี่ใช้เวลานานมากเลยนะคะ เห็นถึงความตั้งใจของคนสมัยโบราณเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวที่ใช้ในการทอนะคะ กว่าจะทอได้แต่ละเส้นนี้นานมากเลย เดี๋ยวเดินชมบรรยากาศในร้านทั่วๆกันเลยจ้า ถ้าอยากเห็นขั้นตอนการผลิตผ้าฝ้ายด้วยตัวของตัวเองนะคะ ก็สามารถมาได้ที่ Cotton Village ค่ะ หรือว่าจะค้นคำค้นว่าเศรษฐปุระก็ได้นะคะ อยู่ที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีก็คือแวะมาดูกันได้เลยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ